กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและภาคีเครือข่ายด้านนโยบายจัดสัมมนาวิชาการเคลื่อนภูมิภาคไทยด้วยวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครั้งที่2ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นตาน้นาของศิลปะวิทยากรเชื่อมคนเชื่อมโลกเพื่อเติมเต็มความรู้ข้อมูลด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของประเทศไทย เชื่อมโยงระดับภูมิภาคพร้อมร่วมทำความเข้าใจในแนวคิดประวัติศาสตร์ท้องถิ่นและทัศภูมิที่สำคัญต่อการพัฒนาพื้นที่และประเทศโดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษดรอเนกเหล่าธรรมทั์ประธานที่ว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องทัศภูมิประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเพื่อสร้างอนาคตของพื้นที่ณศูนย์มนุษยวิทยาศิรินทรกรุงเทพ